Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคนอยู่กับผมอีกเช่นเคย สมต่วย วัยรุ่นชุดขาวครับ เรอัลมาดริดไฟเขียวให้คาริมเบนเซม่ากลับมาช่วยนัดชิงให้ทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปี 2022 พี่โดตำนานราชันโผล่ที่สนามซ้อมเรอัลมาดริดอันดับแรกเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับชัวเมนี่และคามาวินกาในทีมชาติฝรั่งเศสครับ ที่ได้ผ่านโมร็อกโกทะลุเข้าไปถึงรอบชิง เพื่อเจอกับอาร์เจนตินาในคืนวันอาทิตย์นี้ครับ แต่ข่าวที่น่าสนใจของฝรั่งเศสหลังจากนั้นนะครับ สื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโวได้มีการรายงานว่าเรอัลมาดริดได้อนุญาตให้คิงคาริมสามารถกลับไปสมทบกับเพื่อนๆในทัพตราไก่ เพื่อเป็นกำลังเสริมในนัดชิงของฟุตบอลโลกปี 2022 นี้ที่ประเทศกาตาร์หลังจากก่อนหน้านี้นะครับเบนเซม่ามีอาการบาดเจ็บในช่วงก่อนบอลโลกจะเริ่มต้นได้แป๊บเดียว เจ้าตัวก็ได้ถอนตัวและกลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่เรอัลมาดริดครับแต่ณปัจจุบันนี้เจ้าตัวหายจากอาการบาดเจ็บ และได้มีการร่วมลงซ้อมกับเพื่อนๆที่สโมสรเรอัลมาดริดแล้ว ร่างกายก็สมบูรณ์แล้ว ทางเรอัลมาดริดจึงอนุญาตให้เบนเซม่าสามารถกลับมาช่วยฝรั่งเศสในศึกบอลโลกครับ นอกจากนั้นอย่างที่เคยรายงานไปนะครับ ว่ากุนซือของทัพตราไก่อย่างดิดิเย่เดชองตัดสินใจที่จะไม่เรียกใครมาแทนที่ของคาริมเบนเซม่าไว้ด้วย นั่นทำให้เขาจะได้รับเหรียญแชมป์โลกไปด้วย ถ้าหากฝรั่งเศสสามารถชนะอาร์เจนตินาได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าคาริมเบนเซม่าสามารถกลับไปเป็นกำลังเสริมให้กับทีมชาติฝรั่งเศสได้เนี่ยก็น่าสนใจเลยครับ อาจจะไม่ได้กลับไปเพื่อไปเป็นตัวจริงแทนชิลูเลยซะทีเดียว แต่ก็เป็น backup ให้ถ้าในกรณีที่ชิลูตื้อๆตันๆ อย่างในแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และเมื่อสื่อได้มีการตั้งคำถามว่าดิดิเย่เดชองจะมีการเอาเบนเซม่ากลับมาหรือไม่ ทางกุนซือชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็ได้ทำการปัดคำถามนี้ออกไป เลือกที่จะไม่ตอบครับทำให้ดูมีความน่าสงสัยมากยิ่งขึ้นอีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับคริสเตียโนโรนัลโดโผล่ที่สนามซ้อมเรอัลมาดริดครับ สื่อข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนมีการรายงานออกมาว่าคริสเตียโน โรนัลโดลงซ้อมที่ศูนย์กีฬาเรอัลมาดริดเพื่อเรียกความฟิตของร่างกายตัวเอง และรอการตัดสินใจใหญ่ครั้งต่อไป ต้องบอกเลยนะครับว่าแว็บแรกที่มีข่าวออกมาว่าคริสเตียโนโผล่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยหลายๆคนก็ตกใจครับว่า หรือว่าคริสเตียโนจะย้ายกลับมาช่วยให้กับเรอัลมาดริดแต่ยังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะมาเรียกความฟิตในระหว่างที่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้มีสังกัดแบบ Official นะครับ และทางฟลอเรนติโน เปเรสครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดนะครับได้มีการบอกกับคริสเตียโน โรนัลโดว่าเรอัลมาดริดคือบ้านของเขา และเขาสามารถกลับมาฝึกซ้อมที่นั่นได้ทุกเมื่อที่ต้องการพร้อมรับประกันสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดของเรอัลมาดริดเพื่อตัวเขาอีกด้วยแหม ก็เป็นระดับตำนานของเรอัลมาดริดนะครับฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยก็ดูแลเป็นอย่างดี แต่ก็น่าจะแค่ชั่วคราวนะครับเพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยได้สโมสรใหม่ แต่เห็นข่าวแวบๆเนี่ยก็ได้ตื่นเต้นได้ตกใจกันสักหน่อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์นี้ เรามาคอยให้กำลังใจทัพตราไก่ เพื่อส่งนักเตะมาดริดไปคว้าถ้วยบอลโลกกันด้วยนะครับ ไม่ว่าคาริมเบนเซม่าจะได้กลับมาช่วยจริง ๆ อย่างที่สื่อว่าหรือไม่ หรือถ้ายิ่งได้กลับมาช่วยจริง ๆ อย่างที่สื่อได้ว่าไว้ ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias สวัสดีครับ